1 ถึง 13ตัวเองเป็นอุจจาวิราช
อุจจาวิราชราชโชคฉโลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเด่นสง่า อำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาเข้ามาเอง ก็หมายถึงว่ามีวาสนาว่างั้นเถอะนะครับวาสนาที่ได้นั้นก็ไม่ต้องไปซื้อ ไปหา มาเองนะครับ
เลื่อนตำแหน่งทันไหม
ก็ต้องถามว่าเรื่องอะไรเป็นเรื่องก่อน
เลื่อนตำแหน่งเลื่อนตำแหน่ง
ถ้าเรื่องตำแหน่งก็ต้อง14 เมษายนไปแล้ว
ต้อง14 เมษายนไปแล้ว
ถูกต้อง
ฮะ
อยู่ตรงเนี้ยได้ยาก เนี่ยทำไมถึงได้ยาก
เป็นภพมรณะ
ไปพบบรณะ 1-2 อยู่พระราหู
อ๋อโดนบทบัง
คู่คาดนะครับคู่คาดแล้วก็กำลังอยู่ตรงเนี้ย
ฮะ
นะฮะกำลังอยู่ตรงเนี้ยมันก็ยังไปสู้คนอื่นได้ไหมเนี่ยนะ
ก็พันเอกเสมอกัน
แต่เอา14 เมษายนแค่นั้นแหละ
ฮะ
ชีวิตเนี่ยก็ มีพลังมาก
ถ้าแต่งตั้งหลังสงกรานต์เนี่ยมีสิทธิ์
ถ้าหลังจากสงกรานต์มีสิทธิ์แต่ว่าถ้าเลย14ไปแล้วเนี่ยมันไปอยู่ใน
เลื่อนอุบาท
ไปเรือนอุบาท ไปจ๋าเลยแต่เวลาถึงจริงแล้ว ครับอันนี้
โอ้เลื่อนมีผลขนาดนั้น
มีผลดิมีผลเลยนะครับอันนี้มีผล
อ๋อ
นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเอาให้ดีเนี่ย
ต้อง
ถ้าเกิดว่ามีตำแหน่งนะ
ครับ
เอาให้ดีจริงๆนะต้องอยู่ราศีนี้
ต้องไปเป็นที่มุก
ต้องไปเป็นอะไรอยู่ธงชัยอยู่ในเรือนที่ 10ไอ้พี่มุกก็มีประโยชน์อะไรคุณต้องอ่านคำว่าอยู่ในเรือนที่10อยู่ในเรือนโฟกัสนี่อยู่ในเรือนอะไรห้องเครื่อง
อยู่ธงชัย
อันนี้ถึงจุดสูงสุด
อ๋อนี่คือจุดสูงสุดของตัวเอง
อยู่ตรงนี้ไม่ได้สูงสุดนะ
เป็นสุภาพแค่คนช่วยเฉย
อันนี้จุดสูงสุดนี่ไม่เหมือนกันเห็นไหมนี่ไม่เหมือนกันนี่
ๆ
เพราะฉะนั้นนี่ แต่ยังไงก็ตามอ่ะ ตั้งแต่14 เมษายนไปจะ2 เดือนเนี่ยของเกิดราศีสิงห์ต้องดีเขาใช้ว่าต้องดีแน่นอน
ครับ เพราะว่าเสาย้ายออกไปแล้ว
ถูกต้องนี่กำลังจะพูดถึงเรื่องที่ว่าธรรมดา ผมเกิดลัคนาราศีสิงห์เนี่ย เปิดบ้านมาพวกกันเป็นไง
เจอพระเสาอยู่หน้าบ้าน
เจอเสาอยู่หน้าบ้านทุกวันมา2 ปีครึ่ง
ครับ
ดอกไม่ใช่อีดอก นะผู้หญิงเวลาเขาด่าอีดอก
เขาเรียกกัน
เขาเรียกกัน
เดี๋ยวนี้เขาเรียกแล้ว
เปิดบ้านมาเจอแต่
ไม่หยาบเหมือนเมื่อก่อนนะ
ไม่หยาบแล้วเหรอ
ไม่หยาบเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยคำนี้พูดออกมาเนี่ยคือคำหยาบเลย
แล้วเดี๋ยวนี้ไม่หยาบแล้ว
เดี๋ยวนี้กลายเป็นเด็กๆวัยรุ่นถือเป็นคำเรียกไม่ค่อยหยาบแล้วผมเห็นเขาเรียกกัน
เหรอ ก็เปิดบ้านมาเจอทุกวัน
อันนี้เจอ
นะเจอพระเสาร์
เรียกไหม
เจอพระเสาร์ทุกวัน
ครับ
เวลาคุณฟังคำว่าเสาร์แล้วมันเป็นยังไงมันฟังแล้วมันหนักไหม
หนัก
มันหนัก
หนักยังไงก็หนักอึ๋ง
นะครับ ดังอื่นแล้วก็ฟังแล้วไม่ค่อยเป็นมิตร
ครับ
เวลา28ไอ้
29 มีนาคม
29 มีนาคมเท่านั้นแหละ
อีก2 วันเนี่ยอีก2วันนี้
นะ29 มีนาคม
ครับ
เปิดบ้านมาไม่เจอพระเสาร์
เฮ้ย
ทีนี้ทำไงรู้ไหม
โล่งเลย
ทีนี้ทำไงรู้ไหม
ทำไง
ไอตอนที่เขาอยู่ก็ว่าเขา
เออ
แต่ที่เปิดมาไม่เจอเขาก็คิดถึงเขา
คิดถึงอีกแล้ว
ว่าไปไหนวะนี่เห็นไหม
เอ๊ะไอความทุกข์มันหายไปไหน
หายไป
อ๋อ ติดใจกับความลำบาก
นี่นะครับนี่เวลาพระเสาร์ไม่อยู่ตรงข้ามบ้านก็ ชีวิตก็โล่งโปร่งสบาย
เปิดมาไม่เจอใคร
นะก็ถือว่า หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ก็ถือว่าคนราศีสิงห์ก็ได้ผ่านบันไดความลำบากไปอีกขั้นหนึ่ง
แต่ใครกลับมารู้ไหม
ใครมาราหู
นี่ราหูมา
18 พฤษภาราหูมาแทน
ดีกว่า
ดีไหม
ดีกว่าเสา
ดีกว่าเสา
ดีกว่าสิ
ทำไมอ่ะ
เอ้าไอ้เสาแล้วมันทับขี้แบน
แล้ว
แต่
เนี่ย
อันนี้หลงอย่างเดียว
อ๋อ
อันนี้
มีความสุขนะมันมีความสุขดิ
มีแต่เงา
มีแต่เงา
นะครับ
แรงกดดันเกิดจากตัวเองไม่ได้เกิดจากคนอื่น
ก็
ไอ้เสานี่แรงกดดัน
ไอ้ราหูมันเลยจะทำอะไรคุณรู้ไหม
ทำอะไร
ดูหนังอย่างเดียว
ติดซีรีส์
นี่อย่างนี้ดีกว่า
อ่านการ์ตูน
ดีกว่าไหม
เล่นเกม
ดีกว่า
มีความสุข
นี่เห็นไหม
มีความสุข
นี่ ก็ถือว่าชีวิตนี่ก็ หลังจากสงกรานต์ไปแล้วนี่จากเมษาแล้วชีวิตของเกิดลัคนาในสิ่งนี้ก็ดีใจด้วยนะครับในเรื่องเกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่างตัวนี้ นะฮะคลาย
ครับ
คล้ายๆว่าไอ้เชือกปมนี้ที่รัดเนี่ยมันคลายออกลักษณะนี้นะครับคลายตัว
คนไม่ใช่คนราศีสิงห์ไม่รู้หรอก
ไม่รู้ถูกต้อง
ต้องคนราศีสิงห์เองเพราะว่าคนราศีสิงห์ตอนนี้ แค่วันที่29เนี่ยก็โล่งไปเปาะหนึ่ง
ครับ
พอเข้า14 เมษาปุ๊บเนี่ย
หนักคนละเรื่อง
ว่าตำแหน่งมันเริ่มมีวี่แววมาการงานเริ่มรู้สึกจะไปได้ ท่านผู้ชมที่ฟังคำทำนายแนวทางการดำเนินชีวิตไปแล้วนะครับถ้าชื่นชมชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับแล้วเราจะมาหาคุณทุกๆครั้งที่เราบันทึกเทปครับ